ซื้อรถต้องรู้ดอกเบี้ยแบบใหม่ ลดต้นลดดอกคืออะไร มีประโยชน์กับใครบ้าง อยากรู้ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ สวัสดีค่ะ น้องแอนนี่นะคะ ที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูม Honda อุบลพันทองค่ะ วันนี้จากคำถามหลาย ๆ ท่านที่ถามเข้ามานะคะ เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยแบบใหม่ ที่จะเริ่มใช้ในปีหน้าทำให้หลาย ๆ ท่านสงสัยนะคะว่าแตกต่างจากดอกเบี้ยเดิมมากไหม และสำหรับลูกค้าที่กำลังจะซื้อรถใหม่ หรือจะซื้อรถปีหน้านะคะ มีผลกับลูกค้ามากน้อยแค่ไหน วันนี้น้องแอนมีคำถามและคำตอบเป็น Q&A มาแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านเข้าใจง่ายมากขึ้นค่ะ 1. กฎหมายฉบับนี้บังคับใช้เมื่อไหร่ ประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์และจักรยานยนต์เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญา พ.ศ. 2565 ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม 2566 เป็นต้นไปค่ะ นั่นหมายความว่าคนที่ทำสัญญาเช่าซื้อตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม 2566 เป็นต้นไปจะได้ใช้เงื่อนไขสัญญาตามกฎหมายฉบับนี้นั่นเองค่ะ 2. ใครจะได้ประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้บ้าง สำหรับคนที่จะได้ประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ลูกค้าที่ต้องการโปะปิดค่างวด ลูกค้าที่ต้องการเปลี่ยนผู้เช่าซื้อหรือว่าขายดาว และลูกค้าที่ต้องการจ่ายค่าปรับ เพราะผิดชำระหนี้ หรือพูดง่ายๆ คือคนที่จ่ายค่างวดล่าช้า และต้องโดนปรับค่ะ 3. กฎหมายฉบับนี้กำหนดอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อที่แท้จริงต่อปีค่ะ Effective Interest Rate โดยคิดดอกเบี้ยจากเงินต้นคงเหลือในแต่ละงวดตามกลไกนะคะ จะคำนวณเป็นอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงต่อปี สูงสุดเท่าไหร่สำหรับรถยนต์ใหม่ไม่เกิน 10% สำหรับรถยนต์ใช้แล้วไม่เกิน 15% สำหรับจักรยานยนต์ไม่เกิน 23% ค่ะ ทั้งนี้คณะกรรมการว่าด้วยสัญญาอาจจะปรับเปลี่ยนให้ลดหรือเพิ่มขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจของประเทศในทุก 3 ปี หรือพูดง่ายๆ คือเมื่อครบรอบ 3 ปีอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนั่นเองค่ะ ค่ะ ข้อ 4 การเปรียบเทียบกู้ซื้อบ้านและเช่าซื้อรถยนต์นะคะสำหรับกู้ซื้อบ้านสำหรับลูกค้าที่จ่ายงวดเข้าไปเกินจริง อย่างเช่นค่างวดบ้านอยู่ที่ 10,000 บาท และจ่ายเข้าไปอยู่ที่ 30,000 บาท อีก 20,000 ที่เหลือสามารถนำไปตัดต้นได้สำหรับเช่าซื้อรถยนต์นะคะ ที่จ่ายค่างวดมากกว่าปกติ อย่างเช่น ค่างวดเดือนละ 10,000 บาทนำจ่ายเข้าไปอยู่ที่ 30,000 บาทนะคะ อีก 20,000 ที่เหลือจะนำไปตัดในค่างวดของเดือนถัดไป เดือนละ 10,000 บาทนะคะ เท่ากับว่าลูกค้าเป็นการจ่ายชำระค่างวดล่วงหน้าไว้เฉยๆ ไม่สามารถตัดต้นได้นะคะ 5. กรณีผู้เช่าซื้อนะคะ ขอชำระค่างวดเพื่อปิดบัญชีในคราวเดียวนะคะ หรือการโปะนั่นเอง เราจะได้ประโยชน์ยังไงบ้าง 1. กรณีชำระค่างวดมาแล้วไม่เกิน 1 ใน 3 ของค่างวดเช่าซื้อที่ระบุในสัญญา จะได้รับส่วนลดในอัตราไม่น้อยกว่า 60% ของดอกเบี้ยเช่าซื้อที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระ ยกตัวอย่างเช่น เราผ่อนรถยนต์ 60 งวด แบ่งออกเป็น 3 ส่วนก็จะได้ส่วนละ 20 งวด ถ้าเรากำลังจ่ายอยู่ระหว่างงวดที่ 1 ถึง 20 แล้วนำเงินมาชำระทั้งหมดเพื่อปิดบัญชี ก็จะได้รับส่วนลดในอัตราไม่น้อยกว่า 60% ของดอกเบี้ยเช่าซื้อที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระ 2. กรณีชำระค่างวดมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ใน 3 แต่ไม่เกิน 2 ใน 3 ของค่างวดเช่าซื้อที่ระบุในสัญญา จะได้รับส่วนลดในอัตราไม่น้อยกว่า 70% ของดอกเบี้ยเช่าซื้อที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราผ่อนรถยนต์ 60 งวด แบ่งออกเป็น 3 ส่วน ก็จะได้ส่วนละ 20 งวด ถ้าเรากำลังจ่ายอยู่ระหว่างงวดที่ 20 ถึง 40 แล้วนำเงินมาชำระทั้งหมดเพื่อปิดบัญชี ก็จะได้รับส่วนลดในอัตราไม่น้อยกว่า 70% ของดอกเบี้ยเช่าซื้อที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระนั่นเองค่ะ 3. กรณีชำระค่างวดมาแล้วเกินกว่า 2 ใน 3 ของค่างวดเช่าซื้อที่ระบุในสัญญา จะได้รับส่วนลดทั้งหมดของดอกเบี้ยเช่าซื้อที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระ ยกตัวอย่างเช่น เราผ่อนรถ 60 งวด แบ่งออกเป็น 3 ส่วน ก็จะได้ส่วนละ 20 งวด ถ้าเรากำลังจ่ายอยู่ระหว่างงวดที่ 40 ถึง 60 แล้วนำเงินมาชำระทั้งหมดเพื่อปิดบัญชี ก็จะได้รับส่วนลดทั้งหมดของดอกเบี้ยเช่าซื้อที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระนั่นเองค่ะ 6 ค่ะสำหรับผู้เช่าซื้อนะคะที่ชำระค่างวดล่าช้า สถาบันทางด้านการเงินสามารถเก็บค่าปรับจากค่างวดในอัตราร้อยละเท่าไหร่ ถ้าหากเราจ่ายค่างวดล่าช้านะคะ สถาบันการเงินสามารถเรียกเก็บค่าปรับจากเราได้สูงสุดไม่เกิน 5% ค่ะ 7. ถ้าเราต้องการเปลี่ยนผู้เช่าซื้อ หรือขายดาวให้ผู้อื่นผ่อนต่อ จะเสียค่าบริการอยู่ที่เท่าไหร่ กฎหมายฉบับนี้กำหนดค่าบริการเปลี่ยนผู้เช่าซื้อในอัตรา 2,500 บาทต่อรายการค่ะ ค่ะวันนี้น้องแอนนี่นะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Honda Leasing นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องแอนต้องขออนุญาตลาไปก่อน แล้วเจอกันที่โชว์รูมค่ะ บ๊ายบาย